สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบอลนะครับ จากช่อง Sports Story วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงจากนักมวยเด็กวัดครับสู่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก เขาคนนั้นก็คือสมรัก คำสิงห์ครับวีรบุรุษชาวไทยของเรานั่นเอง สมรัก คำสิงห์ครับเข้าสู่ทีมชาติครั้งแรกครับในการแข่งขันโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาในปีพศ 2535 ครับสมรัก คำสิงห์นะครับผมเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นครั้งแรก จากการเป็นนักกีฬาไทยนะครับที่ได้เหรียญทองเพียงคนเดียวนะครับในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 12 ในปีพศ 2537 ที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนะครับเขาเกือบถูกตัดสิทธิ์ครับเพราะตรวจสมรรถภาพร่างกายไม่ผ่านในครั้งแรกอีกด้วย และในปีต่อมานะครับผมเขาก็จะเริ่มดังเป็นพลุแตกนะครับสมรัก คำสิงห์ได้เหรียญทองจากกีฬาเอเชียนเกมนะครับที่เชียงใหม่และผ่านการคัดเลือกเข้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรอบสุดท้าย สมรักดังที่สุดนะครับผมในปี 2539 เมื่อเขานะครับผมสามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิกมาได้โดยการเอาชนะเซราฟิม โทโดรอฟนะครับนักมวยจากบัลแกเรียแชมป์โลกมวยสมัครเล่น 3 สมัย ที่เขานะครับผมเอาชนะฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ยอดนักชกพรสวรรค์จากสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพการแข่งขันนะครับซึ่งโทโดรอฟนะครับเอาชนะมาได้แบบขาดสายตาคนดูในสนามรวมทั้งกรรมการบนเวทีนะครับผมเผลอนะครับยกมือให้ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ชนะไปตอนแรกด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละครับเก่งแค่ไหนก็มาแพ้ยอดมวยอย่างสมรัก คำสิงห์ชาวไทยของเรานะครับผมด้วยคะแนน 8 ต่อ 5 ซึ่งการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับการสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับผมได้ออกสแตมป์นะครับที่มีรูปภาพการชิงชนะเลิศของสมรัก คำสิงห์ในราคาดวงละ 6 บาท เพื่อมาเป็นที่ระลึกเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกด้วย และกองทัพเรือนะครับต้นสังกัดของสมรัก คำสิงห์ก็ได้เลื่อนยศสมรัก คำสิงห์นะครับผมเป็นเรือตรีซึ่งเดิมสมรักนะครับมียศเป็นจ่าเอกอีกด้วย หากทุกคนชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะครับผมชอบเรื่องกีฬาบาสเกตบอลหรือมวยครับก็เข้าไปลุยกันที่นี่ได้เลย